อยากจะเชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่นาแกลุนไป แกก็เริ่มตัดหญ้าได้แล้ว ตากล้อง ไปกินน้ำมา เหนื่อย แดดร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะถอยลง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นู่นนะแกถอยลงลงหุบแล้ว ตากล้องอาจจะยังไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่ตากล้องยังไม่ตื่นดีที นี่ค่ะ อ๋อ ส่วนนั้นนะคะส่วนนี้ รกเร็ว นี่นะคะ เราจะเข้าได้แค่ส่วนนี้แหละ เพราะว่าทางที่เหลือมันจะแคงเป็นทางมาแล้วค่ะ มันก็จะไม่ได้ละ ส่วนนี้เป็นส่วนเราจะข้ามไปฝั่ง แปลงเดียวกันผืนเดียวกันฝั่งนู้นก็จะเชิงข้างบนนะคะ นาแกจะไล่ตั้งแต่ วันนี้ แกไล่จากข้างหลังเข้าไปข้างหน้า แกไปข้างหน้าก่อนดูเมื่อกี้รถจอนเดียโอ้ยโอ้ยโอ้ย จอนเดียเขาตัด สวนปาล์มอยู่ตัดหญ้าสวนปาล์มอยู่ เดี๋ยวให้เจ้ายักษ์ออกไปข้างนอกก่อนค่ะไปดู เหนื่อย น้าแกก็อยากเก็บให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละ อุ้ยตาย เอียงขนาดนี้เหรอ โอ้ยไม้เยอะ โอ้ย ตากล้องยืนผิดที่ จะหาที่กำบังก่อนค่ะ อันตราย น่ะ ตากล้องไม่มีแรงจะพูดแล้ววันนี้ เหนื่อยจัง เมื่อเช้านะ ตากล้องสมองเออเลอร์มากยังไม่ตื่นดีที รู้ค่ะว่าจะเข้าแปลงของคุณลุงติ๊บแปลงยางแก่ ต่อใช่ไหมคะวันนี้ค่ะหมายถึงว่าวันนี้เมื่อวานยางอ่อนแล้วนึกตั้งนาน ของแกตรงไหนนะ สมองมันไปประมวลตรง ทวนอีกฝั่งหนึ่งอีกซี่หนึ่งไม่ใช่ซี่นี้ นึกที่ตรงไหนนะ ดูความเออเลยสมองมาแบบจูนไม่ติด พอขับรถผ่านไปตรงอ๋ออีกฝั่งนี้นี่หว่าจริงๆกะสมองอ่ะนึกไปถึงฝั่งนู้นแล้ว ของลุงอีกคนหนึ่ง แต่นั้นมันไม่ใช่ตรงไหนนึกไม่ออกเฉย เพราะแปลงเนี้ยมันตรงเนี้ย ความ ยังไม่ตื่นดี เอาละค่ะตอนนี้เราให้นะแกโอ้ย ตัดหญ้าพักลากเสร็จแล้วฝั่งนี้เราโลไปทางต่อเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยังเยอะ490ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะยังเยอะ490สวัสดีค่ะ